ทุกคนเมื่อกี้มุนหนอโพส ไอเห็ดไปนะ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นเห็ดตักเต่ามันกินได้ เมื่อกี้มีคุณป้าคนหนึ่งนะเขาเก็บไปดอกใหญ่มากๆ เดี๋ยวมุนหนอจะลองไปถามดูนะว่าเขาทิ้งไปหรือยัง นี่ทุกคนบ้านข้างหน้านี่เลยนะ ดอกใหญ่มากที่เขาเก็บไปน่ะ อันที่มุนหนอถ่ายไปเมื่อกี้น่ะ มันแค่ดอกเล็กๆเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเขายังเก็บไว้อยู่ไหม ยังมีอยู่ทุกคนเรามาไม่โอ้ย ดอกใหญ่มาก มานึกพอลงพออ่างไม่เอ๋ย
บัว
เออ
บัว
เนี่ย โอ้โห
อ่าได้เหมือนกันนะ
นี่นี่ให้ให้คุณลุงถือ ถือใหญ่มาก ดูทุกคน ใหญ่จริงๆเลยนะ นี่ ใหญ่มากๆ ดูเห็ดอะไรขนาดนั้นน่ะ มันดอกใหญ่แล้วเขาก็ไม่กล้ากินกันนะทุกคน ดู ยังมีอีกนะ นี่ทุกคน เป็นกิโลเลยมั้งมันนึง
โอ้ย
เยอะมากๆ เมื่อกี้มุนมุนหนอทิ้ง เมื่อกี้มุนหนอทิ้งไปสามดอกแล้วนะคะ เนี่ย ดู อืม มันหอมก็หอมอยู่นะ แต่มันนุ่มๆ เวลาเอาปูนทาแล้วมันก็กลายเป็นสีดำนะเขาก็เลยไม่กล้ากินกัน คนที่นี่เขาพิสูจน์เห็ดด้วยการทากับปูนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองทาดูค่ะ เนี่ยทุกคนแต่ละดอกคือแบบ อือหือ ใหญ่เท่าแขนเลยนะเนี่ย
那我今天伢跑都。
โอ้ คุณป้าได้เห็ดถอกมาเยอะมากเลย
那家伙。
เนี่ยทุกคนคนที่นี่เขาพิสูจน์ด้วยการทากับปูนนะคะ แล้วถ้าเห็ดมันขึ้นสีแดงคือกินได้ใช่ไหม สีแดงกินได้เหรอ สีแดงกินได้หรือว่าไม่ได้
ได้
แต่ถ้าสีดำไม่ได้เหรอ
มาได้
เออ
ยังไม่กลัวเลยนะฮัลโหล
ทุกคนเดี๋ยวมันเราจะเอาปูนทานะ
คิดได้มือหรือจ้อนอยู่แค่นี้ก็
อันนี้ปูน เนี่ยเห็นไหมมันเป็นสีดำนะทุกคน นี่ดูชัดๆเลยนะ เนี่ย พอมันขึ้นเป็นสีดำอย่างนี้ปุ๊บน่ะ เขาก็เลย เขาก็เลยคิดว่ากินไม่ได้ เมื่อกี้เอาทิ้งไปเยอะมากๆเลยนะ
那你过
โอ้ เนี่ยทุกคนแต่ละดอกคือแบบ อือหือ ใหญ่มากๆ ไม่ได้โม้นะคะ ว่ามันเยอะคือมันขึ้นเยอะจริงๆ แล้วเขาก็ไม่เคยกินอ่ะ เขาดูจากที่แมงกินนะคะ แล้วเห็ดพวกนี้คือคล้ายๆเห็ดผึ้งเลยนะ นุ่มๆ เห็ดตักเต่า โอ้ เนี่ยทุกคนดู ไม่รู้จักกินของดีนะเมื่อหนอเสียดายมากเลยก็เลยวิ่งมาบ้านนี้ บ้านนี้เขา เขาก็ไม่กล้ากินเขาก็ตั้งทิ้งตากแดดไว้อย่างเนี้ย <laughs> แล้วเราก็เลยมาดูคือแบบยังมีครบอยู่นะคะ ก็เท่าแล้วนี่ไงดอกเนี่ย เอาบ่อเท่าแล้วแต่มันก็กลายเป็นสีดำน่ะ หรอ มันมันไม่ได้ขึ้นสีแดงแต่มันขึ้นสีดำสรุปถ้าขึ้นสีแดงคือกินไม่ได้หรือว่าได้ อันนี้ขึ้นสีดำเห็นนี่แค่แต่ถ้าเราเอามือลูบมันก็ไม่ดำนะดู มือเฉยๆนะคะ
ขาวบัวทาเข้าไปมัน
เนี่ยบอเนี่ยทาแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉัน
ลาเนาะลาเนาะพวกข่อยไว้ลูก เมเจาะไว้เนาะพวกอ่างเลยอยู่เดี๋ยวเจาะเลยเจอ
เดี๋ยวฉันจะเอาไปทำเป็นอาหารใครจะกินกับฉัน <laughs> ยกมือขึ้น
ไม่กล้าเสีย
แต่ละคนไม่กล้าเสี่ยงเลยไม่มีใครกล้ากินเลยอ่ะทุกคนเออ
ยังไม่มีเมียครับ
ไอ้พวกไม่รู้จักของดี ดอกกินกับเราไหม
กินสิฉันน่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรจะเสีย
ขนำมาอย่างที่อยู่
ใช่จะไม่มีอะไรที่ต้องแบบห่วนแล้ว
อยู่เร็ว ไม่มีอะไรจะเสีย
โนะกินไหม
ไม่
ยังไม่มีเมีย
อยากตาย
ฉันก็มีลูกฉันไม่เห็นกลัวเลย
<laughs> ยังไม่ แม่มัมแม่มัมกินกับเราไหม แม่มัม
อันนี้ลานท้องลานไส้อย่าง มันที่บ้านเนี้ย
<laughs> โอ้แม่อุตสาเขามีเนี่ยเห็ดถอกกินแล้วนะคะเขาก็เลยไม่สนใจเห็ดของเรา ดูด้วยเขาตากแดดทิ้งไว้อย่างนี้เขาก็ไม่มีใครกินเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเมื่อเราจะไปเข้าจะไปเข้านี่นะ YouTube แล้วก็ดูวิธีทำ
พ่อกูมั่ว
นี่ก็เลย
นุ่มๆ เมื่อกี้ทิ้งไปหลายดอกแล้วน่ะ โอ้ดูความใหญ่ความกว้างของเขา
来这这个爷里爷，爷里。
ความใหญ่ความกว้างของเขานี่คือแบบอื้อหือ กลับมาถึงบ้านแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมื่อหนอจะหั่นแล้วก็ตากแห้งค่ะส่งไปให้คนที่เขากล้ากินนะคะนั่นก็คือป้านกค่ะป้านก โทรมาบอกแล้วนะคะว่าตากแห้งไว้ให้ป้าชอบกินมากๆเลย นี่เดี๋ยวมื่อหนอก็จะหั่นเป็นชิ้นชิ้นนะคะแล้วก็เอาไปตากแห้งค่ะ
หลังแต่นี่คือ ฮะ 啊，这里地方呢？